กศนขอนแก่น แดนแห่งกศนสร้างสรรค์ มีวิชาหลายหลาก อยากเรียน
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่สำนักงานกศนจังหวัดขอนแก่น ดิฉันนางสาวมุกดาวันนามสุโพ นักวิชาการโสตทัศนศึกษา
กระผมนายธีรวัฒน์ถมหนวด นักวิชาการศึกษา
วันนี้ค่ะพวกเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่าน มาเยี่ยมชมการจัดกิจกรรมจิตอาสา เพื่อเป็นการพัฒนาและปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในสำนักงานกศนจังหวัดขอนแก่น
และเป็นการตอบสนองนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ในช่วงสู้ภัยโควิดนี้นะครับ แล้วก็นโยบายหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวนนะครับ ทางสำนักงานกศนจังหวัดขอนแก่นเราได้มีกิจกรรมจิตอาสานะครับ มีการปลูกพืชสมุนไพรนะครับ อาทิเช่น ขมิ้นนะครับ กระชาย ฟ้าทะลายโจร และปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นมะนาวนะครับ มะกรูดนะครับ แล้วก็พริกนะครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ และภายในวันนี้ค่ะ ท่านผู้อำนวยการท่านถาวรพรีดี ผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดขอนแก่น ก็ได้ลงมือปฏิบัติด้วยตัวของท่านเองเลย ร่วมมือร่วมใจนะคะ กับบุคลากรในสังกัดค่ะ และภาพบรรยากาศนะคะ การร่วมแรงร่วมใจร่วมพลังในวันนี้จะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามพวกเรามาได้เลยค่ะ
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสอง
ครับ สำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็เป็นกิจ จิตอาสาพัฒนานะครับ กิจกรรมของกศนจังหวัดขอนแก่นก็ kick off การขับเคลื่อนโครงการหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวนโดย โดยเฉพาะนำบุคลากรในสำนักงานกศนจังหวัดขอนแก่น แล้วก็ตัวแทนจิตอาสาของอำเภอ มาด้วยมาทำกิจกรรมร่วมกันในวันนี้นะครับ โดยกิจกรรมได้แก่การปลูก พืชผักสวนครัวพืชสมุนไพรต่อต้านโรคโควิด สิบเก้า ได้แก่ ขิง กระชายขมิ้นชัน หรือพืชผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับ เป็นทางอาหารให้กับ บุคลากรกศนจังหวัดและก็พี่น้องประชาชนทั่วไปครับ
มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะ
อ่าวันนี้อันนี้ก็คือฟ้าทะลายโจรนะครับ ซึ่งเป็นสมุนไพรตัวหนึ่งที่มีฤทธิ์นะครับ ที่จะ มีภูมิคุ้มกันที่จะ ต่อต้านกับโควิด สิบเก้า ได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็ขอเชิญชวน ท่านผู้บริหารนะครับ คุณครู นักศึกษากศนทุกท่านนะครับ ได้ ร่วมกันปลูกไว้ประจำบ้านนะครับ ประจำสถานศึกษากศนตำบลนะครับ เพื่อที่จะเป็นสมุนไพร ในการต้านโควิดก่อนในการรักษา โรคภัย ต่างๆนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นสมุนไพรภูมิปัญญาชาวบ้านภูมิปัญญาท้องถิ่นของเรานั่นเองนะครับ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
ครับ แล้วนี่ก็เป็นพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ของเรานะครับ ที่ได้ ปลูกและก็ร่วมแรงร่วมใจกันทำกิจกรรมในวันนี้นะครับ
ถูกต้องค่ะ และพืชผักสวนครัวต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะนาว มะกรูดนะคะ แล้วก็พริกนะคะ เพื่อที่จะเป็นแหล่งอาหารให้กับบุคลากรด้วยเช่นกันค่ะ
ครับ
ในส่วนของทางด้านนี้นะคะ จะเป็นภาพบรรยากาศนะคะ การร่วมแรงร่วมใจร่วมพลังนะคะ กับบุคลากรในสังกัดของเราค่ะ ที่จะช่วยกันปรับปรุงภูมิทัศน์นะคะ แล้วก็ปลูกพืชผักสวนครัว
ครับ
นะคะ และก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe แล้วก็ติดตามช่องตีฆ้องร้องป่าวข่าวชาวกศนกันด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆของทางสำนักงานกศนจังหวัดขอนแก่นนั่นเองค่ะ ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา